สวัสดีค่ะ สวัสดีจากวิมานไม้ค่ะ วันนี้มาอัปเดตเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ก่อนหน้านั้นประมาณสองเดือนที่แล้วนะคะทำคลิป ผ่าเจ้ากรุงไกเซอร์ครั้งแรกจะรอดหรือจะร่วงนะคะ นี่เป็นฝาที่เราผ่าตอนนั้นนะคะ วันที่หกกันยาหกสี่เนาะ แล้วก็มีอัปเดตประมาณแค่สองคลิปนะคะ ตอนนั้น ตอนที่ทำคลิป คลิปที่สองก็คือคลิปเปิดดูชิ้นผ่านะคะ มันก็จะมีชิ้นที่งอก แล้วก็ชิ้นที่ ขึ้นราเละนะคะ ก็เลยจัดการเอาชิ้นที่งอกเอาออกมานะคะ ก็ทยอยเอาออกมา ตัวไหนงอกออกมาเป็นเขี้ยว เป็นใบเล็กๆ ก็เอามาใส่กระถางนะคะ ไอ้พวกที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ที่เป็นกระถางก็คือตัวที่เอาออกมานะคะ รุ่นแรกจะได้ ยี่สิบ ประมาณยี่สิบชิ้นนะคะที่งอก แต่ว่ามันขึ้นใบประมาณ สามสี่ ใบเองนะคะ ก็เลยเอาออกมาแล้วก็ อ่า ตะกี้ถึงไหนแล้วเนาะ วิดีโอท่านนี่จะเป็นเจ้ากรุงไกซือที่งอกนะคะ งอกจาก งอกแบบที่ไม่ได้ตั้งใจจะเพาะนะคะ เป็นการทิ้งเศษบอนจากกล่องพลาสติกที่เรา เพาะด้วยขุยมะพร้าวเนาะ มันไม่ขึ้นสักที เราขี้เกียจรอมันนะคะ ค่อยๆแงะไปทีละต้นสองต้นแล้วขี้เกียจรอก็เลยเทมันลงตรงนี้นะคะ คือ เอาชิ้นบอนออกมาจากขุยมะพร้าวแล้วก็เทมันลงไปเลย โยนลงไปเลยนะคะ ทิ้งไปเลยโยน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 ใส่นะคะ โดยไม่ได้ฝังไม่ได้กลบไม่ได้อะไรนะคะ ปรากฏว่านางทยอยขึ้นนะคะ ซึ่งจะเห็นข้อแตกต่างนิดนึง เนี่ยอันนี้จะเป็นรุ่นก่อนที่มันงอกตั้งแต่เดือนตุลานะคะ แต่มันไม่ค่อยได้ปุ๋ยได้ดินเท่าไหร่เนี่ยเรา เอามันไปแช่น้ำไว้นะคะ เปียกลากออกมาเต็มก้นกระถาง มันไม่ค่อยกัดสีนะคะ แต่ว่ารุ่นหลังๆที่ออกมาช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะคะ กัดสีออกมาเลยค่ะ น่าจะ อากาศน่าจะมีผลกับ การกัดสีของใบบอนนะคะ เราว่า เนี่ย นี่ก็คือรุ่นแรกๆที่มันงอกขึ้นมานะคะ เราก็จิ้มมาจากตัวนี้เหมือนกันนะคะ จิ้มมาจากตัวกระถางเหมือนกัน มันไม่มีสีไม่มีสันอะไรเลย มีแต่แบบ เอ่อกระดูกใบสีชมพูแค่นั้น แล้วก็มีจุดเล็กๆบ้างนะคะ นี่เจ้ากรุงไกเซอร์เบบีนะคะ ได้หลายกระถางอยู่เหมือนกัน แต่ที่เหลือให้เพื่อนๆดูแค่นี้ เพราะว่าเอาไปแถมให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าซื้อบอนสี ซื้อเยอะแล้วก็หาของแถมนะคะ อาจจะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์เบบี นกกระทาเบบี สาวน้อยปะแป้งเบบีนะคะ ก็แถมๆกันไปเนาะ ใครที่มาซื้อที่ ที่บ้านเนาะค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะว่า ผลงานการผ่าชิ้นเจ้ากรุงไกเซอร์ครั้งแรก ขึ้นที่แรกคิดว่ามันขึ้นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ขึ้นเป็น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็คือมันขึ้นง่ายมากๆนะคะ เพียงแต่ว่าแต่ละชิ้นมันจะขึ้นไม่เท่ากันนะ บางชิ้นขึ้นงอกเร็ว บางชิ้นงอกช้านะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เอาเจ้ากรุงไกเซอร์เบบีจากชิ้นผ่ามาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะ ถ้าใครสนใจซื้อก็ติดตามได้ที่ ไลน์นะคะ เดี๋ยวจะใส่ ช่องทางการติดต่อไว้ในช่องคอมเมนต์นะ สั่งได้ค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์จะมีขายทั้งปีเลยค่ะ เริ่มต้นกระถางละ ห้าสิบ บาทนะคะ โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย